สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี Gossip Star
สวัสดีนะครับแฟนๆ Gossipstar นะครับ วันนี้ผมเจมส์ เรืองศักดิ์นะครับ กับคุณครูก้อยนัชชานะครับ
ครูก้อยณชาลอยชูศักดิ์ค่ะ
วันนี้เรามาสวัสดีปีใหม่นะครับสำหรับแฟนๆ Gossipstar นะครับและถือโอกาสนี้มามาไลฟ์กับแฟนๆด้วยนะฮะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะปีที่ผ่านมา
อ๋อเป็นปีที่เป็นปีที่มีความสุขมากๆเลยนะครับ
happy
เป็นปีที่เรียกว่าเป็นปีที่ดี
อืมที่สุดอะก้อยว่า
อีก ของของเราเลยนะเออเพราะว่าหลายๆเรื่องเนี่ยนะครับมันค่อนข้างจะลงตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงาน
ของเราใช่ ค่ะ
นะครับเรื่องของสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยคือเราทำเรื่องเกี่ยวกับผู้มีบุตรยากนะครับแล้วก็ปีที่ผ่านมาเราก็ได้แบบ
เรื่องลูกด้วยอืม
ให้คำแนะนำกับ
แม่ๆหลายคนค่ะ
แม่ๆในเพจเยอะมากเลยครับรวมถึงหลายๆคนที่เป็นพี่น้องในวงการบันเทิงก็ได้ลูกเราก็รู้สึกมีความสุขไปด้วยนะครับแล้วก็เลยทำให้
ค่ะ
ภาพรวมของธุรกิจ ของเราเองหรือว่าภาพรวมของ งานทุกอย่างอ่ะมันก็เลยดีไปด้วยนะครับมันส่งผล
มันมันเหมือนเรา เราทำแล้วเรารู้สึกภูมิใจมีปิติสุขอะจากผลที่เราได้ที่เราเห็นว่าคนอื่นเขาประสบความสำเร็จมีลูกเอายกตัวอย่างง่ายๆเลยน้องพีเจอย่างเงี้ยโอ้ยออกมาแบบสมบูรณ์แข็งแรง
อืม
อ่า
พอเห็นเราก็มีความสุขพอเรามีความสุขทุกอย่างในชีวิตเรามันก็มีความสุขไปหมดอะ
เรามี list ไว้ไหมคะว่าอุ๊ยปีที่ผ่านมาเราต้องทำสิบอย่างนี้ให้ได้สำเร็จมันมันเป็นไปตามที่เราคาดไหมคะโดยโดยรวม
อืม
เอ่อก็ถ้าในมุมของธุรกิจเนี่ยมันจะเป็นไปตามคาดทั้งหมดนะครับก็คือว่าเราก็จะมีแผนของเราในการทำธุรกิจแต่ในเชิงของการใช้ชีวิตเนี่ยเอ่อมันก็เรียกได้ว่าเป็นไปตามสิ่งที่วางไว้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัว
อืม ค่ะ อืม ค่ะ เรื่องล
หรือูเรื่องลูกเรื่องพัฒนาการของน้องเมดาเอ่ยอะไรเอ่ย
ก ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เรื่องบ้าน
เรื่องบ้าน
บ้านก็เสร็จสักที
ใช่บ้านก็เสร็จสักทีสองปีอ่ะ
นะ อืม
สองปีสามปีเรื่องของลูกของพี่ๆน้องๆด้วยคือ
อืม
พี่ชายครูก้อย
พี่ชายก็ได้ลูกน้องสาวก็ได้ลูกอืม
น้องสาวครูก้อยก็ มีลูกเรียบร้อยมีความสุขมาก
เรียกว่าเป็นปีที่ lucky in game แล้วก็ lucky in love ครอบครัวก็คือ
เออใช่
ใช่นะ
happy ใช้คำนี้ได้เลย
ใช้คำนี้ได้เลยใช่ค่ะ
ใช่เรา lucky lucky flame เอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
นี่มันเตาแก๊ส lucky game lucky love ทุกอย่างเลยใช่
ใช่ใช่ค่ะ
ส่วนหนึ่งอะที่มัน happy แบบเนี้ยเป็นเพราะว่าเรามีคู่ชีวิตที่ดีที่ support
อืม
อืม
กันด้วยใช่ไหมคะเป็นยัง
อืมใช่
ครูก้อยว่าใช่ใช
ไงบ้างคะความความรักของ
่
อืม
อ่ะถ้าจะให้พูดถึงในเรื่องของแง่ความรักแง่การให้กำลังใจกันปีที่ผ่านมาเรา support กันมากน้อยแค่ไหน
เจ็ดปีแล้วนะคะตอนนี้คือเรา anniversary เจ็ดปีไปเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ธันวาเข้าปีที่แปด รู้สึกว่าปีที่เจ็ดเนี่ยหลายคนก็จะบอกว่าเจ็ดปีอาถรรพ์
อาถรรพ์เหรอ อืม
<laughs> ไม่เราก็ว่าปีที่เจ็ดเป็นปีที่ก็ happy มากแล้วรู้สึกว่าเราทั้งคู่ลงตัวกันกันมากกว่าเดิม
อืม
จากแบบปีแรกๆก็มันเหมือนมีการเป็นการปรับนะคะปีนี้คือคือเราคือเนื้อเดียวกันเลยอะ
อืม
ความคิดทุกอย่างเรามีการแชร์ความคิดกันมีการปรับทัศนคติกันไม่ตรงกันแต่เราก็ปรับเข้ากันแล้วเรารู้มากขึ้นเลยว่าคนนี้คือคน ที่ใช่ที่จะอยู่กับกับเราไปจนจนแก่ตายอ่ะ
อืม
คือมันมันชัดเจนมากอะค่ะในปีที่เจ็ด
อืม
การมีทายาทก็เป็นส่วนหนึ่งของของชีวิตคู่เนอะที่มันสมบูรณ์
ครับอืม
เราเรามีความรู้สึกว่า ลูกมาเติมเต็มให้เรามากน้อยแค่ไหนคะ
อืม ลูกคือเติมเต็ม
อืม
คำนี้ มันมันมากกว่าคำนั้นจริงๆนะ
อืม
มันมากกว่าคำว่าเติมเต็มมันเหมือนทุกอย่างอะค่ะเหมือนทุกอย่างเขาเป็นทุกอย่างเหมือนถ้าเราเรามีหัวใจหนึ่งดวงอะ
อืม
คือเขาเอาไปแล้วเขาเอาหัวใจเราไปแล้วอะ
อืม
เพราะฉะนั้นปีนี้เป็นปีที่เราเนี่ยเลยอยากจะมีลูกลูกเพิ่มเพราะเหมือนกับว่าเราได้ให้ความรักการดูแลน้องเมดาลูกสาวคนแรกเราเนี่ย
อืม
อืม
ประมาณตีว่าสี่ปีเต็มนะที่เราให้
อืม ครับ
ให้เวลาเขาอย่างเต็มที่อะค่ะ
อืม
ก็อืมสำหรับผมผมว่ามันเหมือนลูกก็เป็นสติให้กับเราด้วย
อืม
อืม
นะครับในการที่แบบเออมาถึงวัยวัยหนึ่งเนี่ยมันต้องการสติอย่างอย่างรุนแรงเหมือนกันนะว่าเอ้ยเราจะตั้งสติว่าเราจะไปยังไงกันต่อกับชีวิตอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าเราไม่มีลูกเราอาจจะไปเรื่อยๆ
อ่า
นะครับมันก็อาจจะแบบมันก็จะฟุ้งอ่ะแต่พอมีลูกมันมีสติอ่ะมันมีสติกับการใช้ชีวิตเยอะเลยครับ
อืม ค่ะ
เราเราเราทั้งคู่ค่ะเกี่ยงไหมคะว่าเฮ้ยเราอยากได้ลูกชายเราอยากได้ลูกสาวเราอยากได้แฝดเราอยากได้เพศนี้เพศนั้นเราเราเรามีมุมมองในเรื่องเรื่องเพศลูกยังไง
อืม โอเคตั้งแต่แต่ตอนแรกเราต้องมามาวิเคราะห์ตัวเราก่อนเราไม่ใช่คนมีลูกง่าย
อ่ะ
เราจัดเป็นคนมีลูกยากเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนั้น
อืม
ขอให้ได้สักคน
ให้ได้สักคน
สักคน
เออ ไม่
ได้หมด
เลือกไม่ได้
เลือกไม่ได้รักหมด
เราเรา
อ่า
เออ
ทั้งหมดอ่ะ
คราวนี้เริ่มเริ่มเก่ง
ได้
<laughs> เริ่มเชี่ยวชาญเริ่มดูแลตัวเองเป็นอ่าปรากฏได้ตัวอ่อนมาอีกสองตัว
อืม
อืม
หญิงหนึ่งชายหนึ่งคราวนี้พอเพศมันต่างกัน คุณพ่อก็แบบ คนที่สองชายไหมครูก้อยเออสักคนหนึ่งจะได้แบบว่าเอามาขับรถ
อืม
อืม
ให้แม่นั่งนี้
อ่าอ่า
ประโยชน์แค่นั้นเอง
<laughs> แค่นั้น <laughs> แขวขำลูกเออ
เออ เออ
ก็เลยแบบอืมถ้างั้นปีนี้เราจะใส่ชาย
อืม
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 อืมอืมตอนที่ตอนที่รู้ตัวว่าตัวเองมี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 ลูกยากอะมีบุตรยากตอนนั้นเรามีความกังวลหรือมีความอะไรมากน้อยแค่ไหนคะ
อืม ค่ะ อืมโหมันครูก้อยเชื่อว่าทุกคนที่มีลูกยาก
ค่ะ
แววตาเดียวกัน
อ่า
เครียดกังวลวิตกกังวลไม่รู้จะไปทางไหนทำไมมันยากเหลือเกินเรียนด็อกเตอร์ยังง่ายกว่าเอาจริงๆคือทำไมเราถึงพูดว่าเรียนด็อกเตอร์ยังง่ายกว่าพี่ชายครูก้อยเป็นด็อกเตอร์
อืม
<laughs> แล้วเขาก็มีบุตรยากเหมือนกันเขาพูดคำนี้ออกมาเลยว่าเรียนด็อกเตอร์ยังง่ายกว่าทำลูกอ่ะเออ คนหลายคนเป็นหมอหลายเคสเป็นหมอที่โว้ยโค้ชอยู่
ค่ะ
ก็เรียนสอบหมอเรียนหมอ
อืม
ง่ายกว่าทำลูกอ่ะ
อืม
คือมันเป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่ามันยากเย็นเหลือเกินแล้วทำให้เกิดความทุกข์
ค่ะ
ทำให้เกิดความเศร้าความผิดหวังทุกๆเดือนที่เขาต้อง test แล้วมันไม่ขึ้นสองขีดอ่ะ
ค่ะ
เนี่ยพอพอมาถึงจุดที่เรามีทางออกให้ ว่าวิธีการเนี่ยคือมันคือการเตรียมตัวก่อนนะ
อืม
ที่จะเข้าสู่กระบวนการทางการแพทย์เราต้องบำรุงไข่บำรุงสเปิร์มนะเตรียมในเรื่องของร่างกายไปให้พร้อมแล้วมันจะเพิ่มโอกาสแล้วครูก้อยก็มี step เป็นโภชนาการตามสูตรของครูก้อยซึ่งพอแม่ๆทุกคนเขาทำตามแล้วก็ทุกคนประสบความสำเร็จอ่ะ
อืม
อืม
งั้นในมุมมองของคนเป็นแม่ในมุมมองของคนเป็นพ่อเครียดไหมคะ
อืม
ถ้าเราแบบ ถ้าคุณแม่เขามีบุตรยากอ่ะเราเราเราช่วยเขายังไง
อยากรู้เหมือนกันนะผู้ชายเขาเครียดหรือเปล่า
เอ่อ คือในมุมของผมเนี่ยผม ผมอาจจะมีความมั่นคงทางอารมณ์มากกว่า
อืม
นะฮะแต่เพียงแต่ว่าคือถ้าคู่เราไม่มีความสุขอ่ะ
อืม
เราก็คงจะมีความสุขได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
ค่ะ
นะครับแต่ถามว่าถ้าสุดท้ายจริงๆแล้วเนี่ยมันแบบไม่ได้จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ต้องเป็นเสาหลักทางความคิดให้กับเขาอ่ะเราต้องเป็นที่ยึดเหนี่ยวให้กับเขานะครับ
อืม
อันนี้เราเราเจอ
ก็ความเครียดก็อาจจะน้อยกว่าอะไรเงี้ย
น้อยกว่าจริงๆ
นะสามารถที่จะ ผ่านมันได้เร็วกว่าครับ
เพราะครูก้อยเจอหลายคู่คือครูก้อยทำรายการสักวันฉันจะเป็นแม่แล้วก็สัมภาษณ์เคสที่เขายากมากๆแล้วก็ประสบความสำเร็จหลังจากที่เขาได้ปฏิบัติตามโภชนาการที่แนะนำอะนะคะ
อืม
ก็จะมีการสัมภาษณ์คู่หญิงชาย
อืม
เราจะรู้เลยว่าผู้หญิงจะเครียดมาก มีความเครียดมีความวิตกกังวลมากคราวนี้ผู้ชายก็ต้องเหมือนกับต้องปลอบต้องปลอบผู้หญิงอะเขาจะมาแสดงความเครียดมากไม่ได้เพราะว่า
อืม อืม
จะทำให้ผู้หญิงเครียดไปด้วย
มาทำผู้หญิงเครียดไปด้วยเพราะผู้ชายต้องแนวแบบมีก็เอาไม่มีก็ไม่เอาเขาจะต้องอารมณ์แบบ
อืม
กำลังใจเป็นสำคัญ
เนี้ย อ่าเป็นกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อันนี้เหมือนครูก้อยก็ เรียกว่าไงอ่ะเป็นที่ปรึกษาให้กับ
แม่ๆค่ะทั่วต้องบอกว่าทั่วโลกเลยนะ
แม่แม่หลายคนคนบันเทิงคนบันเทิงก็ด้ว
อืม
<laughs> ด้วย
ยคนบันเทิงหลาย
ด้วยเหรอ
ค่ะไม่จำกัดอาชีพ
คน ยกยกตัวอย่างได้ไหมคะมีแบบ
เออ
มีนางเอกมีคน
ล่าสุดก็คือคุณจุ๋ย
เอาคนที่คนรู้จักก็
อ่า
อ่าคุณจุ๋ยวรัทยาน้องพีเจก่อนหน้านี้ก็น้องวินเซนแม่บีมาติกา
เป็นคุณจุ๋ย ครับ อืม
อ่า
คุณแอปเปิลสีเสงียนคุณครีพัศวีพิษคุณแนทเอวิตราลูกสองคุณเชนธนาลูกห้า
อืม อืม
อืม
อ่าใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือเราแค่ดูแลตัวเองเหรอคะหรือยังไง
อืม
มันมากกว่ามันมากกว่าการกินบางคนบอกว่ากินตามครูก้อยครูก้อยจะบอกว่าไม่ใช่แค่กินคือเราต้องปรับพฤติกรรมทั้งหมด
ที่บอก อืม
อืม
โภชนาการพฤติกรรมไลฟ์สไตล์รวมถึงศึกษาหาความรู้ให้เข้าใจชัดเจนนะคะแล้วเข้าสู่กระบวนการทางการแพทย์ที่เป็นที่มันตรงกับเราแสดงว่าถ้ามันตรงกับปัญหาเราเราต้องตรวจคราวนี้คำถามก็คือมันต้องตรวจอะไรเนี่ยไอ้คนก็จะไม่รู้ว่าแล้วฉันต้องตรวจอะไรฉันถึงจะรู้ว่าฉันมีปัญหาอะไรตรงจุดนี้ครูก้อยก็จะให้ความรู้ทั้งหมด
อืม
อืม
ค่ะ
อืม รู้สึกยังไงกับการที่แบบว่าอ่าอาจอาจจะมีคนบอกว่าเอ้ยครูก้อยเป็นแบบนางฟ้าแห่งวงการ
อืม <laughs>
สตรีมีบุตรยากอะไรประมาณเนี้ย
นางฟ้าแห่งสตรี
อืม อืม
จริงๆครูก้อยเจอคำประมาณอย่างเงี้ยเยอะมากมันทำให้เรา มีความสุขนะมีความสุขบางคนบอกว่า เหมือนเดินอยู่ในอุโมงค์อ่ะเราก็เห็นแสง
อืม อืม
แล้วทุกครั้งที่เราสัมภาษณ์เขาแล้วเขาร้องไห้อ่ะ
อ่า
เออเราก็ เป็นส่วนหนึ่งเราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาออกจากความมืดมนนั้นอ่ะแต่มันเป็นส่วนที่ หนักแน่นจริงจังและเป็นส่วนที่เป็นวิทยาศาสตร์เราไม่ได้มาขายฝัน
อืม
หรือว่ามาขายความเชื่อ
อ่า
ทุกอย่างมันคือ
จับต้องได้
จับต้องได้มีงานวิจัยแต่ครูก้อยจะประเมินแต่ละเคสว่า ผลของคุณแม่คุณพ่อแบบนี้โอกาสแค่ไหนต้องทำกี่ครั้งต้องใช้วิธีการอะไรต้องบำรุงอย่างไรเพราะฉะนั้นแต่ละเคสบางทีมันมันไม่เหมือนกัน อืม
เหมือนเรามีธุรกิจเราเนี่ยเราต้องทำเกี่ยวกับ เป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเอาเวลาที่ไหนมาดูแลการสวีทกันนะคะ
อืม อืม
เอ่อจริงๆแล้วอ่ะ
สำคัญนะ
จริงๆแล้วเนี่ย หลายคนมองว่าเรา เราอาจจะเป็นแบบสิ่งที่เป็นอุปสรรคแต่สำหรับผมมันเป็นโอกาสด้วยนะ
อืมอืมอืม
มันเป็นโอกาสเพราะว่าเราทำด้วยกันน่ะ พอเราทำด้วยกันเนี่ยถ้าเราทำกันด้วยความเข้าใจเนี่ยแปลว่าเราอยู่ด้วยกันยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะ
อืม
แล้วในขณะที่ เราอยู่ด้วยกันยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยจริงๆเราก็สามารถสวีทได้แบบยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
อืม
แต่นิยามของคำว่าสวีทของผมไม่ได้อาจจะไม่ได้แปลว่าโหต้องมาเซอร์ไพรส์มีดอกกุหลาบอย่างเดียวนะครับบางครั้งการนั่งประชุมกันเนี่ยนะครับแล้วก็เอ่อ ครูก้อยหรือไม่ผมเอง
ถามขึ้นมาแค่แบบเออป๊าป๊ามื้อเที่ยงทานอะไร
อะไรแค่นั้นแหละเราก็รู้สึกว่าเออเราได้ใกล้ชิดกันอยู่ตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงคือเรียกว่าจะเรียกว่าเป็นปาต้องโกเลยก็ได้นะตอนเนี้ย
อืม ปลาต้องโกเลยอ่ะ
เราต้องโกเลย
ตั้งแต่แต่งงานคือปลาต้องโกเลยอ่ะ
ด้วยความที่เราทำธุรกิจ
ใช่
มาด้วย
เรามี
ใช่
กัน
งานด้วยเราใช้ชีวิตอยู่ด้วย
ใช่ ใช่ถือว่ามัน
เออ
มันเป็นโอกาสนะครับคือสวีทกันทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วมีทุกรสแน่
อืม
มีสวีทแบบเปรี้ยวบ้างเค็มบ้างเผ็ดบ้าง
อืมเผ็ดเยอะเผ็ดเยอะ
<laughs> เป็นเยอะ เหมือนรสชาติคนใต้
ค่ะพัฒนาการของอ่าลูกคนแรกตอนนี้แบบเป็นยังไงโตไปถึงไหนแล้วแบบมีความซนมีความอะไรยังไงบ้างคะ
อ่าสี่ขวบ
ก็บันเทิงมากครับคือเขาจะเป็นเด็กที่เอ่อชอบมีความคิดสร้างสรรค์สูงเป็นตัวของตัวเองสูงแล้วก็เป็นเด็กที่ช่างพูดช่างถามนะ
อ่าใช่ใช่
อาจจะเป็นเพราะว่าเราปลูกฝังให้เขาเป็นเด็กช่างถามมาตั้งแต่เด็กไงเพราะฉะนั้นเมดาเนี่ยเขาจะถามเขาไม่ได้ถามแบบเด็กทั่วไปเลยนะเขาจะถามแบบมุดคำหนึ่งคำถามเนี่ยเขาจะถามประมาณห้าห้ามุม
โอ้โหที่มาที่ไปเลยอ่ะ
ยกตัวอย่างเช่นเอ่อสมมุติว่าเขาเห็นป้ายนี้แล้วกันก็ถามว่าป้าจ๋านี่อะไรจ๊ะ
อ่า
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 บอกว่าอันนี้คือป้ายนี่นะบอกไวนิลอ่ะ
ก็จะบอกไวนิลอ่ะไวนิล
อ่า
มีไว้ทำไมคะ
อ่า
อ่า
เออแล้วถ้าไม่มีถ้าไม่มีมันจะเป็นยังไงคะ
ถ้าไม่มีอีกนะถ้ามี
เออถ้าไม่แล้วหรือถ้ามีแต่เป็นอีกแบบมันจะเป็นยังไงคะจะเป็นเงี้ยเขาจะถามห้าคำถาม
อ่า
อ๋อ
อ่า
อย่างน้อยสำหรับหนึ่งเรื่อง
คิดรอบด้านเลยอ่ะโอ้โห
<laughs> เขาจะคิดรอบด้าน
อะไร อะไรเขาเขามีแววจะเป็นด็อกเตอร์ตามคุณ
หลับ โอ้โหแต่ว่าสมองเขาแบบว่าเขาเก็บรายละเอียดมากเลยนะ
เขาเขา มันยังเดาทางเขาไม่ถูกเหมือนกันนะเพราะบางทีเขาก็เขาก็มีความเป็น
เราทำไม่ถูกใช่ใช่
artist เหมือนกันนะคือเขาจะเป็นคนที่แบบว่า
อืม
เขาชอบอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นในการที่จะดีไซน์แต่งตัวใช่ไหมฮะอย่างเพื่อนใส่รองเท้าแบบนี้เขาบอกว่าเขาขอใส่คนละสีได้ไหม
อืม
ข้างละสีอะไรเงี้ยหรือใส่หมวกแบบนี้เขาขอใส่เอียงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นเด็กอย่างนั้นน่ะ
อ๋อ มีความแบบติดติดมีความแบบ
อืม
มีติดติดนะ
แปลกๆอะไร
ใช่ใช่จะจะเดาทางไม่ค่อยถูกแล้วก็ชอบที่สุดเลยคือชอบแต่งเพลง
เวลามี
อ่าอันนี้คือคำถาม basic จะถามอยู่ว่า ทายาทคนบันเทิง
อืม
อยากจะส่งลูกเอ่อเข้าวงการอะไรแบบนี้ไหมคะ
<laughs> อยากไปทำเลยลูก <laughs>
ทำไม
ไม่หรอกแต่ว่าแต่ถ้าเขาชอบแต่ถ้าเขาชอบก็ก็สนับสนุน
ตามวัย
ชอบเพลง
อ่า
ตามวัยที่สมควรด้วย
ใช่ คือเขาเป็นคนชอบแต่งเพลง
ค่ะ
คือเขาแต่งเพลงตั้งแต่เขาอายุขวบหนึ่งอ่ะ
อืม
อืม
เออเขาเริ่มพูดได้เนี่ยเขาแต่งเพลงแล้วนะเขาแต่งเพลงแล้ว
คือเขาเอาเมโลดี้อ่ะเหมือนเมโลดี้เช่นสมมติว่าช่างช่างช่างอย่างเงี้ยแต่เขาเอาเนื้ออื่นใส่
เขาเนื้ออื่นใส่
เขาทำอย่างนี้อ่ะเขาใส่หมดเลยอ่ะ
ไอ้แล้วจะเขาแต่งจากสิ่งที่เขารู้อ่ะข้อมูลที่เขามีเช่นเพลงแรกที่เขาแต่งเพลงของเขาชื่อเพลงนมแม่
อ่า อ่า
นมมานมมาแน่นมแม่นมแม่
เออ
นมมานมมาแม่นมแม่นมแม่เขาอยู่แล้วก็หลังๆเนี่ยเริ่มพัฒนาการเรื่องการแต่งเพลงนี้โอ้โหแบบเดี๋ยวนี้พอมีคำศัพท์เยอะก็เริ่มใส่ใส่
อ่า อ่า อืม
ไปเรื่อย
เรามองเป็นพรสวรรค์ ของเขาไหมหรือเขาแค่
ก็ก็ก็ยังไม่อยากจะรู้สึกว่ามันเป็นขนาดถึงก็เป็นพรสวรรค์อะไรนะอาจจะเป็นเด็กเด็กช่างพูดแล้วกันเป็นเด็กช่างพูดแล้วกันอืม
<laughs> พอส อ่า
คิดว่าอันนี้อันนี้พี่เจมส์คิดว่าเขาเขาได้รับอิทธิพลมาจากความเป็นศิลปินของเราไหมถึงถึงถึงเราจะเป็นสายแบบ
อืม อ่า
สายแดนซ์สายอะไรแบบนั้นอาจจะไม่ได้
อ่าอ่าอ่าโอเค
แค่เพลง
ไม่ค่อยว่าค่อยว่าใช่นะค่อยว่าใช่
คืออาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นคนบันเทิง
อืม
เลี้ยงลูกเนี่ยก็จะกล้าแสดงออก
อ่ะ
เราเองกล้าแสดงออกกับลูก
อืม
กล้าร้องเพลงให้ฟังกล้าเล่นบทบาทสมมุติกล้าทำเสียงสูงเสียงต่ำให้เขาได้ยินเพราะว่านั่นแหละมันเป็นสิ่งที่เขาแบบ
อืม
เอ่อซึมซับไป
คุณแม่เหมือนคุณแม่อยากจะให้ ลูก
ว่า
เข้าวงการ
อืมเฉยๆ
เฉย
มากเลย
อืมอืม
ๆมาก
ใช่เพราะว่าอืม เขาเข้าวงการตั้งแต่อายุสิบหกนะ
อืม
อ่าซึ่งบางทีอ่ะในวัยเดียวกันเหมือนกับเด็กสิบหกของแต่ละคนเขาอาจจะมีความคิดเขาเรียกอะไรยับยั้งชั่งใจที่ที่แตกต่างกันอ่ะเพราะฉะนั้นน่ะครูก็คิดว่าถ้าเขาอยากจะเข้าวงการเขาต้องโตพอที่จะจัดการกับตัวเองได้หรือว่าจัดการกับความคิดได้ไม่ใช่ว่าเราพุชเขาเข้าไปโดยที่เขายัง
อืม อืม
ยังไม่รู้เลยว่าอะไรคืออะไรอ่ะแล้วเขาให้เขาตัดสินใจเองว่าเขาอยากจะเข้า
อืม
แล้วในมุมของธุรกิจล่ะคะเราจะ เขามีแววมาทางนี้ไหมอย่างอ่ะอย่างเราธุรกิจทำนู่นทำนี่
เขา เหมือนเขาจะรู้รู้ว่าว่าเราทำงานอะไรเกี่ยวข้องกับอะไรเออ
เออ ธุรกิจยังไม่ก็ยังไม่ค่อยเห็นแบบ
<laughs> แต่โกโก้ แต่ว่าไม่เห็นแววเท่าไหร่
แต่ว่าแต่ว่าชอบชอบไลฟ์ชอบเห็นคุณแม่ไลฟ์นะคุณแม่ไลฟ์แบบให้ความรู้โน่นนี่นี่โน่น
อ่าชอบไลฟ์ชอบอืม ให้ความรู้เขาชอบอืม
เขาก็บางวันดีคืนดีเขาก็เอาเอาเอ่อกล่องกระดาษมาวางแล้วทำเป็นโทรศัพท์เอ่อสวัสดีค่ะแม่แม่นนนี่นี่โน่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
เออวันนี้หนูจะมารีวิวอันนี้นะคะหนูจะมารีวิวอันนั้น
แล้วเขาก็สอนสเปิร์มเจาะไข่วาดไข่วาดสเปิร์มวาดตัวอ่อนคัดโครโมโซมเขาก็พูด
เออเขาทำของเขาเอง ฮะ
เขาเป็นเตอร์เหรอคะ
ของเขาวันนี้น้องไม่ดาปลอมตัวเป็นครูก้อยอยู่ๆก็พูดอย่างเงี้ยปลอมตัวเป็นครูก้อยแล้วก็สอนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ครับ
พี่พี่เจมมีความในในมุมที่เขาอยู่กับลูกเขามีความอบอุ่นมากน้อยแค่ไหนคะ
มากมากเขาจะเป็นคนที่อ่านหนังสือให้เมดาก่อนนอนคือต้องตกลงกันก่อนนอนเวลาคุณแม่ไปอาบน้ำแต่งตัวเตรียมตัวเอาลูกนอนเนี่ยคุณพ่อก็จะเป็นคนที่อ่านหนังสือนั้นเมดาชอบกับป้าอ่านหนังสือจริงๆเล่มเดียวกันน่ะครูก้อยอ่านกับพี่เจมอ่านน่ะไม่เหมือน
อืม
ครูพี่เจมส์ก็จะเป็นอีกแบบลีลาจะเยอะเสียงจะเยอะเอ่อเนี่ยเหมือนตัวอย่างที่พี่พูดอะ
ลีลาเยอะ อ่านะ
Once upon a time ของพี่เจมส์ก็จะมา surround มาเลย
อ่า
surround เหมือนดูหนังในโรงหนังเมดาก็จะตื่นเต้นชอบมากมีเสียงนางฟ้ามีเสียงแม่มดอ่ะ
อืม
แล้วของแม่ก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่ง
อืม
อืม
อืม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 
อืม
ถ้าเขามีน้อง มองเราเรามองไหมคะว่าเขาจะเปลี่ยนไปยังไงหรือ เคยลองจินตนาการไหมเอ๊ะเขาจะเปลี่ยนไปยังไงนะ
อืม
คือคือลึกๆเนี่ยก่อนหน้านี้เราก็แอบกังวลนะอ่าเรากังวลเพราะว่า
อืม กลัวเขาจะน้อยใจอะไรอย่างเงี้ย
เรามีความรู้สึกว่าเราก็มีความรู้สึกว่าเออเด็กอ่ะ คือเขาเป็นเป็นเจ้าของแม่เป็นเจ้าของพ่ออยู่คนเดียวอ่ะอ่ยู่วันหนึ่งมีคนมาแชร์อะเขาจะเข้าใจหรือเปล่าใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้เราคลายความกังวลไปเยอะเลยเพราะว่าเรารู้ว่าจริงๆแล้วถ้าให้เด็กมีส่วนร่วมตั้งแต่กระบวนการขั้นตอนนะเออสอนเขานะเออ
เขา เขาเคย ใช อืม อืม
ว่าน้องเนี่ยเริ่มเป็นตัวอ่อนเป็นอะไรอย่างเงี้ยให้เขารู้อ่ะ แล้วก็วันหนึ่งก็สอนให้เขารู้จักว่าเออเดี๋ยวพอใส่ตัวอ่อนแล้วช่วยกันดูแลน้องนะนนนี่ให้เขาผูกพันตั้งแต่
อืม
ปลูกฝังเขาไปค่ะคุณ
ยังเล็ก
ใช
อืมระยะเวลามันก็ได้พอดีไงเพราะว่าใส่ตอนเขาสี่ขวบกว่าที่จะไปหาน้องจริงเขาก็ห้าขวบแล้วแปลว่าห้าขวบปีแรกของเขาเต็มๆเลย
่ สี่ขวบ ห้าขวบ
อืม
อืม
อ่าครับ
พูดรู้เรื่องอ่ะ
ค่ะพี่พี่เจมส์ก็คือทำธุรกิจดูแลครอบครัวดูแลลูก
อืม
งานวงการบันเทิง
อืม
ค่ะจะมีแบบมาให้แฟนๆได้ชมกันอย่างต่อเนื่องหรือเปล่า
คือจริงๆแล้ว ฟังมาทั้งหมดเนี่ยเหมือนแบบชีวิตทั้งชีวิตเนี่ยยุ่งมากเลยนะแต่จริงๆยังเหลือกลางคืนนะ <laughs> เพราะฉะนั้นคอนเสิร์ตยังเล่นอยู่
<laughs> ใช่ใช่
เล่นได้
รับได้
อ่าทุกวันนี้ก็ยังเล่นคอนเสิร์ตอยู่ฮะยังมีคอนเสิร์ต เก้าสิบ
อืม
นะครับมีงานจ้างอยู่นะครับยังมีคนอยากฟังแล้วก็
ค่ะ ผลงานการแสดง
แต่แต่งานแสดงอาจจะเห็นน้อยหน่อยนะครับเอ่อถ้ามีโอกาสที่เหมาะจริงๆเช่นใช้เวลาไม่มาก
อืม อืม
แล้วเป็นบทบาทที่แบบเฮ้ยมันท้าทายนะอะไรเงี้ยก็ไปร่วมนะไปร่วมเหมือนกันไม่ไม่ทิ้งไปเลย
แต่จะไม่แต่จะไม่ทิ้งแน่นอน
อืม
ใช่แต่ถ้าเป็นแบบละครยาว
ครูก็ยังไม่อยากให้ทิ้งเลยครูก็อยากดูมา
ไม่อยากให้ทิ้ง
เนี่ยเขาชอบ
ก อยากดูเขาเล่นละครแต่พอเราเข้าใจว่าการรับละครเนี่ย
ชอบให้เล่นเจ้าชู้ชอบให้เล่นชั่ว
มันเออเออชอบช
ทำไม
<laughs> ไม่รู้
อบ
ทำไมคะ
มันคือตัวจริงเขามันไม่ใช่ไงเราเราเลย
อ๋
เออ
อยากเห็นอะไรที่มันแตก
อ
แล้วเวลาเล่นเชื่อไหมเชื่อไหม
ต่าง
เชื่อไหม
ไม่ตัวเราก็ต้องฝังเข้าไปในตัวในบทละครไม่งั้นเราจะไม่สนุก
อ่า
อืม
อืมแต่พี่ทำได้ดีนะบทแบบนั้นอะ
ใช่
เออ
พี่แค่หายใจเข้าเฮ้ย
<laughs> แค่หายใจเข้าใช่ไหม
ก็คือในในในปีนี้จะมีอะไรให้เห็นบ้างไหมคะใน
ก็ก็จริงๆตั้งใจว่าปีนี้อยากฝากผลงานกับกับกับการแสดงสักสักหนึ่งชิ้นนะแต่ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นอะไรครับ
อืม อืม
เราเราเราดูบทด้วยไหมคะ
ตอนนี้มีบทมาให้ดูอยู่หลายหลายเรื่องนะ
เอ่อจริงๆต้องบอกงี้ว่าทุกบทแหละมีมีค่าหมดแหละนะครับทุกบทที่เขาเขียนคิดมาแล้วเลือกเราแล้วเนี่ยทุกบทน่าสนใจหมดแหละแต่เพียงแต่ว่าเราดูอะไรที่มันเหมาะสมกับเวลามากกว่าครับอืม
อืม อืม
พี่เจมส์คะอย่างสมมติว่าถ้าเกิดมีบทที่แบบค่อนข้างจะดักๆหน่อยอย่างเช่น เขาเรียกว่าอะไรอะบท บทเกย์บท อะไรแบบนี้ซึ่งซึ่งสมัยนี้ก็มีเยอะนะ
อืม
อืม
คะอะไรเงี้ยคนที่เขาลองมาแบบเนี้ย
อืมอืม
อืม
พี่เจมส์รับไหมคะ
จริงแล้วจริงๆเล่นหมดนะ
เล่นหมดรับ
อืมอืม
คือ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 อย่างเอาอย่างอย่างอย่างเกย์เนี่ยก็เคยเคยเล่นมาแล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
ก็เล่นละครเวทีมาแล้ว
สาวประเภทสองใช่ไหม
คือเป็นเป็นการแสดงที่มันท้าทายมากนะครับ
อืม
เอ่อบทชายรักชายหรือบทอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเรารู้สึกสนใจในในความ <coughs> น่ามันมีความน่าสนใจในการใช้ชีวิตอ่ะ
ศาสตร์ศาสตร์ของการแสดง
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นไม่ไม่ไม่เคยเกี่ยงหมดแล้วเขาบอกว่าก็เลยไม่มีบทที่ไม่ดีสำหรับนักแสดงที่ดีอยู่แล้ว
ทีนี้
อืม
อืม
คือจะถามต่อว่าเราเล่นบทแบบเนี้ย
อืม
อ่าลูกได้เห็นไหมคะแล้วเขาสงสัยไหมแล้วเขาถามไหมว่าป๊าป๊าทำไมเป็นอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ย
ยังจะไม่เคยเห็น
จะต้องบอกว่าตั้งแต่เมดาเกิดป๊าป๊ายังไม่เคยเล่นละครเลย
โอ้เอ้ย
อ๋อ
สี่ปีแล้วอะ
ไม่เล่นเล่นเล่นเป็นแบบ
นิดแบบไม่ได้ซีรีส์เออ
ซีรีส์เป็นอะไรเงี้ยไปรับเชิญสั้น
เขาได้เห็นเขาเขาเปิดผลงานเขาให้เห็นให้ดูผลงานอ๋อ
ใช่ เขายังไม่รู้ เขาเห็นแต่เพลงเห็นแต่เป็นในโหมด
อ๋อ
ๆเห็น
ของ
สักสักพัก
เปิดเปิดแล้วเปิดอินซีแดงแล้ว
นักร้อง อันนั้นไม่ใช่ตอนนี้ไงตอนนั้น
อ๋อ
เออ
คือตอนโน้น
เออ
อ่า
เขาจำป๊าป๊าได้หรือเปล่า
จำได้จำได้
ใส่ปิดหมดนะ
เออ ก็ก็จริงๆแล้วผมก็ตั้งใจเอาไว้ว่าผมก็จะบอกเขาว่านักแสดงคือหนึ่งอาชีพ
อืม
อืม
ที่ไม่ได้หน้าที่ต้องปลอมตัวเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้อะไรเงี้ยเออ
<laughs> ใช่ป่ะมาใช้คำว่าปลอมตัว
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ป๊าป๊าทำให้คนเชื่อได้ว่าป๊าป๊าเป็นอันนั้นเป็นอันนี้เนี่ยลูกต้องภูมิใจนะ
อืม
อะไรเงี้ยผมจะผมจะสอนแบบนี้นะ
ก็คือไม่กังวลเนอะเราสามารถ
ไม่ไม่
กล่อมเขาสอนเขาบอกเหตุผลอะไรเขาได้
ไม่กังวลไม่กังวลโอเคครับอืม
อืม
โอเคค่ะงั้น อัปเดตแล้วก็ฝากธุรกิจฝากผลงานหน่อยค่ะ
โอเค ก้อย
โอเคค่ะสำหรับแม่ๆนะคะที่มีบุตรยากมีความกังวล
อืม
นะคะว่าเอ้ยเราจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะคะก็เข้ามาศึกษาความรู้ได้ที่เพจ baby and mom dot co dot th นะคะหรือว่าใครอยากจะปรึกษาครูก้อยทัก ไลน์แอดมาเลย
เพจอะไรนะครับ
baby and mom dot
b and mom dot co dot th
co dot th ไลน์ แอดก็ baby and mom dot co dot th ซึ่งตอนนี้เรา
co dot th เว็บไซต์ก็ baby and mom dot co dot th
เดียวกัน อ่าใช่ตอนนี้เรามีผลิตภัณฑ์ใหม่
เราต้องย้ำบ่อยๆเหมือนเหมือนเหมือนโทรนะแบบต้องพูดบ่อย
ต้องบอกแม่แม่ ต้องบอกแม่แม่ว่าตอนนี้มีผลิตภัณฑ์ใหม่ที่จะเป็นตัวช่วย
ๆอืม
ให้แม่แม่เนี่ยมีบุตรได้ง่ายขึ้นซึ่งเกี่ยวข้องกับการนอนหลับ เกี่ยวข้องกับการนอนหลับคือก่อนหน้านี้เราจะมีพวกวิตามิน
เดี๋ยวแม่ๆไม่เห็นภาพ
บำรุงใช่ค่ะ
นะครับ
จะมีวิตามินบำรุงไข่พวกโปรตีนบำรุงไข่อันนี้แม่ๆรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะหรือว่าตัวยาที่จะเสริมสภาวะรังไข่ไม่ให้เสื่อมแต่ว่าตัวนี้มันเป็นตัว
ฮะ
Night Shot น้ำหลับ
ครับ
ที่เป็นตัวช่วยทำให้หลับลึกเพิ่มคุณภาพในการนอนซึ่ง
ใช่
คนที่นอนหลับไม่สนิทหรือว่านอนหลับไม่ลึกนอนไม่ค่อยหลับนอนดึกมีผลต่อภาวะมีบุตรยากอันนี้คือมีงานวิจัยบอกมาแล้ว
โอเคถามว่าใครกินใครกินได้บ้างนะครับสำหรับคนที่เตรียมตัวตั้งครรภ์นะครับเตรียมตัวที่จะทำอิกซี่หรือทำเด็กหลอดแก้วต่างๆนะครับแต่จริงๆแล้วคุณพ่อคุณแม่ที่มีปัญหานอนหลับยากผู้สูงอายุรับประทานได้ปลอดภัยความปลอดภัยถึงขนาดคนเตรียมตั้งครรภ์ทานได้เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับ
ค่ะนี่ค่ะ อืม ทุกคนอ่ะเออ อืม ใช่ค่ะ
อืม
เป็นสารสกัดธรรมชาติ
อย่าง แต่ก้อยไม่ได้ตั้งครรภ์ก้อยทานได้
ทานได้
ได้ครับได้ครับได้ครับ
คือคือทุกคนทานได้แต่เพียงแค่เราอยากจะบอกว่าหนึ่งในสาเหตุของผู้มีบุตรยากคือการนอนไม่หลับนอนไม่พอหรือมีความเครียด
ใช่
อืม
ก็จะอุดไว้ให้ทุกรอยรูรั่ว
อ่า แล้วก็ไม่มีคำว่าเอ่อติดนะบางคนกินยานอนหลับแล้วติดเพราะไม่ได้กินแล้วนอนไม่หลับอ่าเพราะนี่มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นอาหารเสริมเป็นสารสกัดธรรมชาติครับ
เป็นวิตามินอ่ะ สารสกัดธรรมชาติ ใช่ค่ะ
อืม
โอเคค่ะ
ครับ
ฝากไว้
ค่ะ
ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับอ่า
ฉีกซองแล้วก็สามสิบนาทีหลับปุ๋ยเลย
อย่าอย่าเพิ่งดื่มตอนนี้นะ
เดี๋ยวหลับ
<laughs> เดี๋ยวหลับก่อน
ใช่ค่ะ
ผสมน้ำเหรอคะ
ไม่ต้องฉีก
ไม่ครับฉีกซองดื่มเลย
เลย
อ่านะครับ
เดี๋ยวลองเทสคืนนี้เลย
อืม
โอเค ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
ค่ะสวัสดีค่ะ